ทคนิคการปราบมือที่3การที่วันนี้ครับคุณจะทำให้แฟนของคุณกลับมารักคุณมากขึ้นหนึ่งครับให้ทำเหมือนครับไม่รู้ครับอย่าอวดว่ารู้นะครับเพราะอะไรครับการที่คนคนหนึ่งยังแอบแอบหลบหลบซ่อนๆคุณอยู่เป็นเพราะเขายังแคร์ความรู้สึกคุณเป็นเพราะเขายังอยากมีคุณเอาไว้ในชีวิตอะนะครับถ้ามันไม่อยากเอาคุณไว้ในชีวิตมันก็รายงานไปนานแล้วนะครับมันขอเลิกขอจบไปนานแล้วแต่นี่เป็นเพราะเขายังอยากเอาคุณไว้ในชีวิตครับแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามครับที่คุณบอกเนี่ยจ้าเอฉันรู้แล้วเนี่ยคุณแอบไปตรงนั้นแอบไปตรงนี้นะครับเลือกมาเลยดีกว่าถ้าคุณทำแบบนี้นะครับแต่ถ้าคุณยังอยากมีชีวิตอยู่กับฉันเนี่ยคุณต้องไปเลิกกับมันฉันจะให้โอกาสคุณฉันจะนับ1ถึงแสนพอเขารู้ว่าอ้าวคุณรู้แล้วนี่มันจะไม่เกรงใจครับหลังจากนี้เขาจะเปิดตัวกันมากขึ้นครับถ้าคุณแอคว่าฉันรู้แล้วครับ2ครับให้โชว์ครับชีวิตรักแสนหวานครับกับแฟนลงในโซเชียลมีเดียเพราะอะไรครับเพราะคนเป็นคู่รักกันมันโพสต์ได้เป็นปกติ ถ่ายรูปคู่กันลงโซเชียลมีเดียนะครับมันจะว่าห้ามลงนะครับไม่ได้นะมันจะห้ามคุณไม่ได้ครับเพราะคนรักกันมันเป็นเรื่องปกติครับ แต่ถ้ามันห้ามคุณนี่สิมันจะกลัวว่าคุณรู้ครับมันกลัวว่าเดี๋ยวตัวเองจะมีพิรุธครับแต่ถ้าคุณบอกว่าคุณรู้แล้วคราวนี้เขาไม่ให้คุณโพสต์ครับเวลาคุณโพสต์ลงไปเนี่ยมือที่3ดิ้นพล่านครับคุณจำไว้นะเขาไม่กลัวว่าคุณจะโพสต์ประจานเขาไม่กลัวว่า คุณจะจับได้เขาไม่กลัวว่าคุณจะเป็นผีบ้าผีบอนะครับแต่เขากลัวว่าคุณจะรักกันมากขึ้น นั่นคือสิ่งที่มือที่3กลัวที่สุด ข้อที่3ครับเมื่อคุณทำให้มือที่3เริ่มมีพฤติกรรมที่ดิ้นพล่านครับคุณต้องทำให้แฟนเนี่ยครับสนใจในชีวิตของคุณมากขึ้นครับเช่นคุณอาจจะบอกว่าเนี่ยฉันเนี่ยไปเดินห้างมาแล้วคุณรู้ไหมอยู่ๆมีผู้ชายคนหนึ่งเดินมาถามฉันว่าเนี่ยฉันมีแฟนแล้วหรือยังบ้าจริงเชียวนะครับ มันถามมาได้ยังไงก็ไม่รู้แล้วแฟนของคุณมันก็จะถามคุณว่าเอาแล้วคุณตอบว่าไงฉันก็ไม่ได้ตอบว่าอะไรหรอกนี่ก็ เฉยๆยิ้มๆแล้วก็พยายามเดินหนี หรือครับนะมีเพื่อนที่ทำงานเนี่ยมาถามฉันว่าฉันมีแฟนแล้วหรือยังต่างๆพวกนี้หรือมีบางคนเนี่ยมาขอบัญชีโซเชียลมีเดียของฉันมาขอชื่อ บัญชีโซเชียลมีเดียคุณต้องพูดให้ตนเองดูมีค่าและมีผู้อื่นหมายปองครับแต่ไม่ใช่ในลักษณะของการบอกว่าเราจะมีคนอื่นเราเพียงบอกว่าคนอื่นเนี่ยพยายามมาติดพันเราแต่เราไม่ได้เล่นด้วยสิ่งนี้จะทำให้คือหนึ่งทำให้เขามีปัญหากันเองก่อนแล้วสองทำให้เขาสนใจในตัวของคุณแต่ถ้าคุณเป็น ทำตึงๆประจานนะครับจ้าเอ๋ฉันรู้แล้วเนี่ยอันนี้มันจะยิ่งพังไปกันใหญ่ครับเรื่องนี้คุณต้องไปทบทวนอยู่ในคอร์สสั่งรักครับวิธีการทำให้คนเสพติดคุณครับไม่มีคุณอยู่ไม่ได้ครับกับคอร์สเปลี่ยนหมดใจครับให้ยิ่งรักครับมันจะมี10ข้อครับห้ามทำเมื่อแฟนมีมือที่3ครับคุณรู้ไหมครับมีบางเคสพลาดตรงนี้เวลารู้ว่าแฟนมีมือที่3เนี่ยครับเขาจะทำอะไรครับ วีนถ้าคุณทำกับฉันอย่างนี้ฉันไม่ยอมหรอกถ้างั้นไปเลิกกันเลยไปหย่ากันคือตอนนี้ความสัมพันธ์ของคุณมันดิ่งลงเขาเริ่มไม่อินเขาเริ่มหมดรักเขาเริ่มเบื่อเขาเริ่มชินชาเขาเริ่มรู้สึกว่าความสัมพันธ์มันไม่ได้ทำให้เขาตื่นเต้นแล้วคุณท้าให้เขาหย่าเขาก็หย่า พอเขาหย่าเนี่ยไอ้ใจของเราเนี่ยครับไม่ได้อยากจะเลิกจริงๆแต่ที่ขอหย่าเนี่ยเพียงเพราะอยากเอาชนะครับ กลายเป็นว่าพอแฟนหย่าแล้วคุณอยากได้คืนพอคราวนี้เวลาคุณอยากได้คืนแล้วคุณไปขอคืนดีเสียหมาทันทีครับเพราะงั้นเนี่ยถ้าคุณยังอยากไปต่อกับคนคนนี้ครับมันจะมี10ข้อห้ามทำเมื่อรู้ว่าแฟนมีมือที่3ครับให้พิมพ์รหัสครับเหนือกว่าครับ แล้วคุณจะได้10วิธีในการชนะมือที่3ได้เร็วกว่า มันจะมี10ข้อห้ามทำอีกครับถ้าอยากให้แฟนเลิกกับมือที่3เร็วๆครับห้ามทำ10ข้อนี้แล้วเขาจะเลิกกันเร็วมากขึ้นครับให้พิมพ์รหัสคำว่าไม่แพ้ครับเดี๋ยวบอทจะส่งทั้ง10เทคนิคนี้ไปให้คุณครับโดยทั้งหมด20เทคนิคด้วยกันที่คุณจะได้รับถ้าคุณต้องการให้แฟนคลั่งรักครูคมเคยสอนไว้ในคอร์สจิตวิทยาสายมืดกับความรักครับราคาเต็ม 8,900 บาทถ้าใครสมัครในคลิปนี้นะครับจะแถม13จิตวิทยาชนะเกมรักราคา 3,900 รวมถึง37เคล็ดลับพูดให้คนประทับใจราคา 3,900 นะครับรวมถึง39จิตวิทยาต่อรองชนะมือที่3ราคา 3,900 มูลค่าทั้ง4คอร์สเนี่ย 19,600 บาทถ้าใครซื้อในคลิปนี้นะครับโปรพิเศษเพียง990 บาทเท่านั้นใครสนใจก็ capture คลิปนี้แจ้งทีมงานได้ที่ LINE แอดสิทธิพิเศษเหลือเพียง5ท่านสุดท้ายเท่านั้นครับ